พ่อจ๋า พ่อ กลับบ้านเฮาจะเนาะพ่อ
นี่ ไปเป็นพ่อของมึงฮะ
พี่หลวง
กูไม่เป็นพ่อมึง มึงมาทางไหน พ่อแม่มึงกลับไปแล้วไป
เอาไปห้ามตัวนี้นะไป
หลวงเด็กน้อย
บอกกับนี้ มันจะคือใจร้ายจังสัน
ปาดสิโท
ยับหนี
ปาดสิโทพี่หลวง นี่มันลูกของเขานะพี่หลวง
บ่เป็นลูกกู แล้วกูไม่ได้ไปยังกับมึงพอ
พี่หลวงมึง
ลูกพ่อ แววตา
เสด็จพี่น่าสงสาร
พ่อขอโทษนะลูก ที่พ่อเป็นพ่อที่ดีให้เจ้าบ่ได้ พ่อขอโทษ ตั้งแต่ลูกเกิดมา พ่อบ่เคยเห็นความสุข บ่เคยเห็นความอบอุ่นกับเจ้าเลย อโหสิกรรมให้พ่อก็ดีนะลูก
พ่อเป็นหยังดอกจ้ะพ่อ แต่ก่อนพ่อสิไป แววตาขอถามพ่อเทื่อสุดท้ายได้บ่จ้ะ
พี่หลวง
โอ้ยเพคะ
องค์หญิง
พี่หลวง
องค์หญิงเจ็บมองได้พ่อพะยะค่ะ
วันนี้แก้วเจ็บแขนไปค่ะ
เจ็บบ่ค่ะพี่เอาค่ะเอ้ย
นี่ พวกเจ้าเป็นแม่นม อายุหลายตั้งแต่ตั้งพระราชวังคุณ เป็นยังจะบ่หูจักหาม คนเขาทะเลาะกันนะฮะ
โอ้ยพวกฉันหามแล้วมันหามบ่ฟังเพคะ
ห้ามมันก็บอกฟังเพคะองค์ชาย
พี่หลวง เราสิ่งที่บัวพันว่ามาทั้งหมด มันบ่แม่นความจริงแม่นบ่พี่หลวง
บ่เป็นความจริงดอกมะนิแก้วไป
โอ๊ย
บ่แม่นความจริงไหมคะ
มันเป็นความจริง
กุบปาก ความจริงยังงอเธอ เธอกล้าดียังฮะ
พี่หลวง
กล้าดียังถึงในดวงของมันให้ตำหนักขององค์หญิงมณีแก้ว
กูกับเขามาแก้แค้นมึงจะได้ล่ะ
แก้แค้นยังกูฮะ
ที่ผ่านมามึงบักเคยมาใยดีครอบครัวของกูเลย มึงเห็นบ่ดิฮะเด็กน้อยตาดำๆที่มันถามหาพ่อมันสุมือกูจังสิว่ามีคำตอบที่ไหนมาแล้ว
มึงมาแก้แค้นกู หรือว่ามึง อยากได้องค์ชายจักรพรรดิ เป็นผัวจนโตสัน <laughs> ไม่ละวะ
พี่หลวง
ตั้งแต่สมัยแม่มึงเป็นโสเพณี ลูกเกิดมามันก็อยากเป็นโสเพณีคือแม่เขา ไป ใส่หัวออกจากเวียงจากวังไปเดี๋ยวนี้
พ่อจ๋า พ่อ กลับบ้านเฮาจะเนาะพ่อ
นี่ ไผเป็นพ่อของมึงฮะ
พี่หลวง
กูไม่เป็นพ่อมึง มึงมาทางไหน พ่อแม่มึงกลับไปแล้วไป
เอาไปห้ามตัวนี้น้องไป
หลวงเด็กน้อย
หลวงมี
พี่หลวง
เป็นจะคือใจร้ายจังสัน
ปาดติโท
ยับหนี
ปาดติโทพี่หลวง นี่มันหลวงของเขานะพี่หลวง
บอกเป็นลูกกู แล้วกูไม่ได้ไปยังกับมึงพอ
พี่หลวงมึงคิดว่าพิศวาสมึงขักปะ ตอนนี้กูก็มีองค์ชายจักรพรรดิแล้ว ลูกที่มันไม่ได้เกิดจากความหัก กูกับว่าแค่อีกแล้วเว้ย อีแววตา นับจากนี้เป็นต้นไปมึงไม่ต้องมาอัดกูว่าแม่ ใส่หัวมันชีวิตกูเดี๋ยวนี้
องค์หญิงใหญ่ไปข้ามับฉันสงสารเด็กน้อย
ขนาดพอแต่แท้มันยังบ่เอา มามันยังหักลูกของมันมึงเป็นคนแท้ๆต่อปัญหามึงก็ใส่หัวออกไปได้แล้ว
ได้เลย ต่อไปดิ
น้องไป
มึงกับไปยี่ละหมา มึงมาเป็นลูกหมาเข้าใจปะ
เสด็จพี่
อยู่ดีๆนะหลวงคำนี้
พ่อจ๋า แม่จ๋า ถ้าพ่อกับแม่ถิ่มแววตา และแววตาสิไปอยู่ไสละจ๋า
ไปมึงมันแม่หมาไปหาลูกมึง เอา อีห้านี่ก็ได้เอา
พี่อีบัวผันจุพี่
มึงมันแม่หมา
บ้า
มึงไปกลับไปลูกพาลูกมึงกลับไปกับสักไหน
พี่หลวง อีมันนี่แก
พี่หลวง
หุบปาก
พี่หลวง
มึงจะมาแตะต้ององค์หญิงของกูเว้ย
ทำไมต้องปกปักมันด้วย
หยุดเอานี่นะ
ว้ายทุกคนองค์เหนือหัวเสด็จแล้วถอยเดี๋ยวนี้
เอาหลวงเสด็จแล้ว สบายบังคับให้ข้าองค์นะหัว
ถวายบังคมเพคะยะพ่อยะ
บัวผัน
เท่าไอ้บังคมไม่ใช่ค่ะองค์เหนือหัว
แม่
มาดิแก้ว พวกเจ้าทั้งสองคนมาท่านได้รู้ตัวที่ว่าพวกเจ้านี่ตกเป็นเฉลยอารมณ์ของหลวงขมิ้นมาแต่นานแล้ว และที่สำคัญหลวงขมิ้นหลอกลวง ลูกของเรามาตลอด มีบัวผันเป็นเมีย และก็มีลูกอีกหนึ่งคนนี่ หลวงขมี เจ้าช่างไล่จริงนะและที่สำคัญตอนนี้ วางแผนการใหญ่คิดกบฏต่อบ้านต่อเมืองสิบปงประชนเล่ากับพระมเหสีมันเป็นความจริงหรือไม่
หม่อมฉันไม่เคยคืนพะยะค่ะพระองค์ใส่ได้หม่อมฉันเห็นอย่างพะยะค่ะ
หุบปากแล้วนี่ทหาร เอาอมาตย์เคนสหายสมโลกความคิดของมันนี่ ออกมาเดี๋ยวนี้
อาบาท นี่เจ้าเป็นบ้าไปแล้ววะฮะ
จับตัวลงเขาไม่ไหว อมาตย์เคน ได้สารภาพความจริงในวงเหล่าว่าทุกสิ่งทุกอย่างในแผนการอันชั่วร้ายของเจ้ามีอย่างสแก้ตัวฮะ
หม่อมฉันไม่มีอย่างสิแก้ตัวแล้วดอกพะยะค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต หม่อมฉันคิดกบฏต่อบ้านต่อเมืองมาแต่แรกแล้วพะยะค่ะ
ดี ดีคือกัน
ที่หม่อมฉันต้องเห็นแบบนี้ ย้อนชีวิตครอบครัว พระองค์บ่เป็นหม่อมฉันพระองค์บ่รู้ดอกพะยะค่ะ
ให้เจ้าลำบากอย่างฮะหลวงคำมีทุกสิ่งทุกอย่างเราประทานให้เจ้าทุกสิ่งทุกอย่างเจ้ามันมักใหญ่ไฟสูงบ่จักคำว่าพ่อ
เสด็จพี่เพคะ หม่อมฉันเคยบอกเสด็จพี่แล้วมันบ่เพคะ จะเอาขี้ขามาใส่มาขึ้นคล้องบ้านคล้องเมืองเพคะเสด็จพี่
โทษครั้งนี้ ถึงกับประหารทหาร จับตัวหลวงคำมีไปรับประหารเดี๋ยวนี้
เสด็จพ่อไปค่ะ เสด็จพ่อไปค่ะ ได้โปรดแต่ไปค่ะเสด็จพ่อ ได้โปรดไว้เสียหัวของหม่อมฉัน
มณีแก้ว
ไปไหนบอกไปค่ะเสด็จพ่อ
โอ้
มณีแก้ว
เสด็จ
พ่อต้องขอโทษลูกผู้ชายคนนี้บ่แม่นคนดีสำหรับลูก พ่อ สิยอมให้มณีแก้วทนทุกข์ทรมานกับคนบ่ดีแบบนี้บ่ได้มณีจันทร์ มาเอาน้องไปไว้เดี๋ยวนี้
เพคะเสด็จพ่อ
เสด็จพ่อไปค่ะ มันนี่แก้วขอเวลาบอกกับพี่หลวงจักหน่อยได้บอกไหมคะ พี่หลวง
พะยะค่ะองค์หญิง
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา พี่หลวงอาจสิบ่เคยคิดว่า มันนี่แก้วหักพี่หลวง แต่พี่หลวงหูบอกว่าองค์หญิงมณีแก้วคนนี้ล่ะ ที่หักพี่หลวงสุดหัวใจ แล้วพี่หลวงล่ะพี่หลวง
หม่อมฉันขอประทานอภัยพะยะค่ะ
พี่หลวงก็อยากว่าไม่เกี่ยว
หม่อมฉันมันเป็นแค่จันทาน ที่ได้เป็นแบบนี้ ยอดความมักง่ายไฟสูงของหม่อมฉันเอง หม่อมฉันขอโทษองค์หญิงพะยะค่ะ ลาก่อนพะยะค่ะองค์หญิง
มณีจันทร์ เอามณีแก้วออกมาจากคนสวดเดี๋ยวนี้
เพคะเสด็จพ่อ
ทหาร จับอมาตย์เคกับหลวงขมี ไปลาดประหารเดี๋ยวนี้
องค์ในหัวเพคะ แววตาขอละเพคะ
ขออย่างฮะ
อย่าประหารชีวิตพ่อของแววตาเลยนะเพคะ
เสด็จพี่เพคะ หม่อมฉันรู้สึกสงสารหน่อยคนนี้เสียเหลือเกินเพคะ
น่าสมเพชเวทนา ชีวิตของเจ้าช่างอาภัพนัก เกิดมาแม้แต่ความรักจากพ่อก็บ่เคยได้รับ แต่เมื่อนี้เจ้ามาลองขอชีวิตของพ่อเจ้า ไป แล้วเสียโอกาสเจ้าเป็นครั้งสุดท้าย ในการไปบอกกับพ่อเจ้า ไป
เพคะ พ่อจ๋า พ่อเป็นจังไดแน่ พ่อสำบายดีบ่พ่อ ให้แววตา ได้กอดพ่อจักเทื่อได้บ่จ้าพ่อ ตั้งแต่แววตาเกิดมายังบ่เคยได้อยู่ในอ้อมกอดพ่อเลยจ้ะพ่อ
ลูกพ่อ แววตา
เสด็จพี่น่าสงสาร
พ่อขอโทษนะลูก ที่พ่อเป็นพ่อที่ดีให้เจ้าบ่ได้ พ่อขอโทษ ตั้งแต่ลูกเกิดมา พ่อบ่เคยเห็นความสุข บ่เคยเห็นความอบอุ่นกับเจ้าเลย อโหสิกรรมให้พ่อก็ดีนะลูก
บ่เป็นหยังดอกจ้ะพ่อ แต่ก่อนพ่อสิไป แววตาขอถามพ่อเทื่อสุดท้ายได้บ่จ้ะ
ลูกอยากถามยังก็ถามพ่อโลดลูก
ตั้งแต่แววตาเกิดมา พ่อเคยฮักแววตา เด็กน้อยตาดำๆคนนี้บ่จ้ะ
บ่มีพ่อมีแม่คนใด ที่บ่ฮักลูกเจ้าของดอกลูกหล่ะ ไป กลับไปหมองของเจ้าสลูก พอมันแค่จันท่าน นักโทษประหารคนหนึ่งเท่านั้น อย่าจดจำพ่อไว้เด้อลูก
แววตาถาพ่อ ถาพ่อมาอยู่น้ำแววตา
บ่ต้องท้าพ่อ มันบ่มีมือนั่นแล้วลูก มันบ่มีมือที่เฮาเสียอยู่น้ำกันอีกแล้ว ลาก่อน พระองค์พะยะค่ะ หม่อมฉันฝากเด็กหน่อยคนนี้ ให้พระองค์กับพระมเหสี ซอยอุปถัมภ์คำสู้ นี่คือสิ่งที่หม่อมฉันอยากขอก่อนตายพะยะค่ะพระองค์
ได้ แล้วเสเหตุตามคำขอของเจ้าเห็นแก่คุณงามความดีที่เคยเห็นต่อบ้านต่อเมืองไว้แล้วสิอุปถัมภ์เด็กน้อยคนนี้ไว้ในเวียงในวัง จักรพรรดิผู้หญิงคนนี้ว่าเป็นคนดีสำหรับลูก ต่อไปลูกยังสิหักผู้หญิงคนนี้ได้ต่อไปเถอะฮะ
เสด็จพี่ไปค่ะ
เสด็จพ่อเสด็จแม่พะยะค่ะ ลูกบ่คิดเลยว่า หลวงคำมี กับบัวผัน สิไล่กาได้ถึงขนาดนี้
เสด็จพี่
ผู้หญิงแพทย์สยา
มาเป็นแต่สันนะเพคะ
คำเบาที่หวานซึ้งของเธอ รอยยิ้มที่แสนหวาน มันแฝงไปด้วยความมายาสาไถ
เสด็จพี่
แฝงโดยมีด ที่กรีดกลางหัวใจของเรา
หม่อมฉันขอโทษนะเพคะ ที่ผ่านมาหม่อมฉันตัวองค์ชายว่าบ่มีครอบครัว แต่หม่อมฉันบ่เคยตัวว่าหักองค์ชายเลยนะเพคะ
ตอนนี้ หัวใจของเราไม่ได้แตกสลายไปหมดแล้วไป เก็บสิ่งเก็บของของเธอ ออกจากบ้านจากเมืองเราไป
เสด็จพี่
ก่อนที่เราจะโมโหไล่ไปมากกว่านี้ ไป
ทหาร ไป ได้เวลา